หน้าต่างบานเปิดคู่สวยๆ รับลมดีๆ เปิดโล่ง ควรใช้ขนาดไหนดี มารับชมคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับผม หน้าต่างที่เปิดรับลมได้มากที่สุด และโล่งที่สุดอีกหนึ่งแบบก็คงหนีไม่พ้นรูปแบบหน้าต่างบานเปิดคู่นั่นเองครับ หรือหน้าต่างบานผลักคู่กลาง แยกออกทางซ้ายและทางขวาครับผม และวันนี้จะมาแนะนำหน้าต่างบานเปิดคู่กันนะครับ ว่าควรใช้ขนาดไหนประมาณไหนดีครับผม เริ่มด้วยขนาดหน้าต่างบานเปิดคู่ขนาดมาตรฐานตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ความกว้างจะเริ่มที่ 1 เมตรถึง 1.2 เมตรครับ และความสูงก็จะอยู่ที่ 1 เมตรถึง 1.2 เมตร เช่นกันครับ แล้วขนาดหน้าต่างบานเปิดคู่ควรใช้ขนาดไหนดีสำหรับหน้าต่างบานเปิดคู่ Vignet uPVC นั้น เราอยากแนะนำความกว้างเริ่มต้นที่ 1 เมตรขึ้นไปครับ มากสุดไม่ควรเกิน 2 เมตรนะครับผม เพราะอาจจะทำให้บ้านดูไม่สวย และบานอาจจะหนักเกินไปครับผม ส่วนความสูงนั้นหน้าต่างควรเริ่มที่ 1 เมตรเช่นกันครับ และสามารถทำความสูงได้สูงสุดถึง 2.4 เมตรกันเลยครับผม แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ความสูงที่มากกว่านี้ ทางเราก็อยากแนะนำให้ติดเป็นช่องแสงจะดีกว่านะครับผม เพื่อความแข็งแรงและการใช้งานที่สะดวกของบ้านท่านครับผม หรือลูกค้าท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน้าต่างบานเปิดคู่ Vignet uPVC นั้น สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0887584510 หรือ Line Official Account @Vignet ครับผม